สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Save Money ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันบันทึกรายรับรายจ่ายค่ะ ช่วยให้เงินของเรานั้นไม่รั่วไหลค่ะ แอปพลิเคชันนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ ข้อดีของการใช้แอปพลิเคชัน Save Money นะคะ ใช้งานง่าย สะดวกสบาย และไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมานำเสนอ วิธีการใช้งานแอปพลิเคชันรายรับรายจ่ายหรือแอปพลิเคชัน Save Money นะครับผม สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android นะครับผม นะครับขั้นตอนแรกนะครับ กดเข้าหน้าแอปพลิเคชันเลยครับผม ปึ๊บกดเข้ามาแล้วนะครับผมเราจะเห็นหน้าปฏิทินนะครับผมสามารถเลือกวันที่ที่เราจะบันทึกรายรับรายจ่ายของเราได้นะครับผม ของผมนะครับผมจะยกตัวอย่างเช่นวันที่ 1 เดือนพฤศจิกายนนะครับ กดเข้าไปเลยติ๊ก พอกดเข้าไปแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ยอดจำนวนเงินนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น40 บาทนะครับ รายจ่ายนะครับผมสามารถเลือกไอคอนอีโมจิได้นะครับผมในรูปแบบที่เราเข้าใจเนาะของผมเลือกเป็น เกี่ยวกับอาหารเนาะมันจะมีให้เลือกด้วยปุ๊บกดบันทึกปุ๊บเห็นไหมครับมันจะขึ้นแสดงยอดเงิน40 บาท แล้วจะมียอดแสดงข้างบนด้วยนะครับ ว่ารายรับรายจ่ายเราเท่าไหร่ยอดคงเหลือเท่าไหร่นะ แล้วนี่ก็คือตัวอย่างนะครับผมที่ผมได้ทำการบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ เสร็จสิ้นทั้งหมดเลยแล้วนะครับ เป็นของเดือนธันวาคมนะครับ ผมปี 2022 นะครับ ผมยกเป็นตัวอย่างของผมนะเป็นพนักงานเงินเดือน ผมมีทุนนะครับผม วันที่ 1 15,000 บาทนะครับผมได้ทำการวางแผนไว้ละมาได้บันทึกไว้แล้วละว่าแต่ละวันผมค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ใช้จ่ายไปเท่าไหร่ วันหนึ่งมีค่าเบ็ดเตล็ดอะไรมั่ง ค่าน้ำค่าไฟอะไรวันที่เท่าไหร่ ต้องจ่ายค่าห้องค่าอะไรวันที่เท่าไหร่อย่างนี้นะครับ ผมได้บันทึกเสร็จสรรพไว้หมดแล้วนะครับ มาดูกันเลยนะครับผม ทุกคนได้สังเกตไหมครับผมว่าช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนะครับเหมือนเดิมมันจะแสดงยอดรายการนะครับจำนวนยอดนะครับที่เราได้ทำการบันทึกไปนะครับ ช่องแรกรายรับนะครับของผมจะเป็น 15,000 บาท รายจ่าย 11,400 บาทนะครับผมส่วนยอดคงเหลือนั้นก็เหลือ 3,600 บาทนะครับเหมือนเดิมเลยเห็นไหมผมแสดง รายการแต่ละวันว่าผมต้องค่าใช้จ่ายอะไรมั่งจ่ายเท่าไหร่ ผมก็ได้ทำการบันทึกแต่ละวันนะครับว่า วันนี้ผมบันทึกยอดเท่าไหร่ มีค่าอะไรมั่งมีค่าอาหาร มีค่าน้ำมัน นะครับผม แล้วก็จะมีค่าอินเทอร์เน็ตนะครับผม ส่วนมากนะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับรายการคงที่เนาะก็คือรายการค่าอาหารเนาะแล้วก็ค่าน้ำมันต่อสัปดาห์หรือต่อ week นะครับที่ผมได้บันทึกไว้นะครับผม แล้วก็ช่วงท้ายสิ้นเดือนนะครับจะมี ค่าเช่าห้องนะครับ บางคนก็บางทีไม่ได้เช่าห้องเนาะไม่จำเป็นต้องลงบันทึกก็ได้เนาะสำหรับผมยกตัวอย่างเนาะว่าของผม มีค่าเช่าห้องด้วยเนาะ ผมว่ามัน ค่าเช่าห้องมันไม่เป็นความเป็นจริงเท่าไหร่แต่ มันมีวิธีการแก้ไขด้วยนะครับนี่ครับเราปัดซ้ายนะครับกดคำว่าแก้ไข กดจำนวนเงินนะครับแก้ไขใหม่นะครับผมผมบันทึกใหม่แล้วเป็นยอด 2,500 บาทนะครับจะได้สมจริงมากขึ้นนะครับผม นี่นะครับผม เราจะเห็นนะครับช่องข้างบนเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับ ช่องคงเหลือนะครับผมจะเหลือ 1,600 บาทนะครับ เราสามารถสรุปค่าใช้จ่ายของแต่ละวันได้นะครับว่าเราค่าใช้จ่ายอะไรมั่งจ่ายอะไรไปเท่าไหร่นะครับผมนี่ครับกดตรงสรุปสามารถนี่ครับผมข้อดีตรงนี้นะครับผมสามารถดูเป็นวีคได้ด้วยนะครับผม วีคแรกนะครับทุกคนจะเห็นไหมมันจะเริ่มวันที่1ถึงวันที่3นะครับ มันจะแสดงรายการนะครับผมว่าเรามียอดเท่าไหร่เรามียอดอะไรมั่งนะครับ ต่อมานะครับผมวีคที่2นะครับผมคือวันที่4ถึงวันที่10นะครับเหมือนกันเลยสรุปรายการนะครับผมว่า มีค่าใช้จ่ายอะไรหรือเรามีรายรับอะไรมันก็แสดงโชว์ให้เราเห็นนะครับผมนี่ครับวีคต่างๆเนาะ ตามนี้เลย พอเราเสร็จแล้วนะครับกดตรงคำว่าสรุปนะครับปุ๊บเห็นไหมมันจะขึ้นกราฟแท่งขึ้นมาเลยนะครับผม แสดงยอดรายรับรายจ่ายว่าอะไรมันสูงกว่ากันนะครับผม แต่ครั้งนี้นะครับผม กราฟรายรับสูงกว่ารายจ่ายก็นั่นแสดงถึง การบริหารเงินของผมนั้นยอดเยี่ยมนะครับผมนี่เลยอันนี้ก็แสดงเป็นกราฟเหมือนกัน เป็นแท่งนะครับผม ค่าใช้จ่าย สรุปยอดนะครับผมของเดือนธันวาคมนี้นะครับผม
เพื่อนๆคน